นานมากแล้วครับไม่ได้พาน้องมาเดินวันนี้ก็ แดดร่มลมจอดนะครับช่วงบ่ายๆแก่ๆนะครับก็ ข้ามสะพานนะครับวันนี้น้องก็ไม่ค่อยดื้อนะครับดูจากสายจุนจูดิมอย เดินได้อย่างดีเยี่ยมนะครับแสงแดดอ่อนๆนะครับ แน่นอนนะโอ้ยเจอมนุษย์นะครับไม่ค่อยทักทายมนุษย์เท่าไหร่นะมนุษย์ก็ไม่ค่อยตกใจนะครับเพราะมาเดินเล่นบ่อยแล้วนะครับ ช่วงนี้แน่นอนนะครับน้องจินฝุ่นนะครับแล้วก็น้องจินไอตัวเรือไรนะครับที่อยู่บนเพจนะครับทำความสะอาดนะครับสังเกตร่องรอยของการเดินของน้องนะครับก็จะทิ้งคราบสะอาดไว้นะครับตรงนี้ก็เป็นคุณสมบัติหลักนะครับของหนอนครสอนจากอ่อนนะครับ การเยื้องย่างของน้องนะครับเท่าที่ทุกคนจะได้ข้อสังเกตนะครับก็คืออย่าทัดออดปาดนะครับถ้าทัดออดปาดเนี่ยขอนจะเข้าตัวนะครับหรือว่าถ้าหากว่าดูแล้วเนี่ยจะไม่พ้นการก้าวข้ามนะครับก็จะไม่สามารถที่จะเชื่อมสายจูนจูดิมอยกับนอนได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับก็เดินทางเข้ามาได้ที่นะครับ ซอยคลอสอนฟานนะครับที่เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับ ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ห่างหายกันไปนานนะครับนานๆถึงจะออกมาเจอเล่นกันทีนะครับเนื่องจากว่า ตัวพ่อคอรสอนเนี่ยก็จะต้องทำงานนะครับให้บอสด้วยครับตอนนี้ก็ ใกล้ ลาแล้วนะครับก็ช่วงอีกประมาณสักนู้นนะครับอีกพันปีก็จะออกมาเจอเล่นกันอีกหนึ่งทีนะครับนี่โดนแดชนะครับพอโดนแดชเสร็จปุ๊บก็อัพแดชอัพแดชเสร็จปุ๊บก็ เสร็จพิธีนะครับในการที่จะเชื่อมจุนจูดิมอยกับน้องนะครับอีก 1,000 หรือหมื่นปีเจอกันสวัสดีฝากไว้กับความรู้